สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็นี่ครับจะมาแนะนำและก็จะพาทุกท่านนะครับโดยเฉพาะ นักสะสมมือใหม่นะครับมาเรียนรู้ในส่วนของธนบัตรที่มีราคาแพง ยืนยันว่าธนบัตรที่จะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้เป็นธนบัตรที่ใช้ ในชีวิตประจำวันแต่สามารถขายได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับควรที่จะ ฟังข้อมูลนะครับอย่างละเอียดนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจให้ดีๆแบบที่รับซื้อนะครับในคลิปนี้เราจะแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับมีด้วยกันอยู่2ใบ นะครับถ้าเกิดว่าท่านมีท่านสามารถส่งภาพประเมินราคากับทาง Siam Channel ได้ โดยไม่ต้องทำใบรับรองใดๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถนะครับส่งภาพประเมินราคาได้ฟรีเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับเราซื้อขายจริงนะครับขอความกรุณาเพื่อนๆนะฮะกดติดตามและก็กดแชร์คลิปวิดีโอ ออกไปเพื่อสร้างสะพานบุญร่วมกันด้วยนะครับ ทุกคนครับในส่วนของธนบัตรนะครับที่ผมจะมาแนะนำในส่วนของแบบแรกนะครับที่ทางเรารับซื้อจากเพื่อนๆทางบ้านนะครับบางคนนี่อาจจะมีเป็นแหนบก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามีเป็นแหนบนี่ก็นะครับสามารถที่จะประเมินราคาได้สูงถึง 50,000 บาทต่อแหนบเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีนะครับในสิ่งที่ทางเราแนะนำนะครับมาดูข้อมูลครับสำหรับธนบัตรใบนี้นะครับเป็นนะครับธนบัตรที่เรียกว่านะครับใช้ วัสดุพิเศษก็คือนะครับเป็นโพลิเมอร์นะครับหรือว่าพลาสติกนะครับแบบนี้นะครับทำออกมาเป็นรุ่นแรกของในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเราซึ่งจะเห็นได้ว่าธนบัตรรุ่นนี้นะครับจะมีความพิเศษก็คือมีพลาสติกโปร่งใสอยู่บริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับดูสวยงามแล้วก็มีภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของ พระมหากษัตริย์ไทย2พระองค์อยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับมีราคาบอกก็คือ20 บาท ด้านหน้าของธนบัตรนั้นนะครับก็นะครับจะเป็นในส่วนของนะครับภาพพระบรม สายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 10 องค์ปัจจุบันของเรานะครับส่วนธนบัตรรุ่นนี้นะครับถ้าใครไปเจอนะครับในเรื่องของหมวดตัวเลขที่ไม่มีนะครับอยู่บนใบเนี่ย ก็มีราคาเลยนะครับเรารับซื้อนะครับเพราะว่าธนบัตรรุ่นนี้จะมีของแปลกนั้นมากมายนะครับเนื่องจากว่า มีในช่วงที่ผลิตออกมาใหม่ๆนั้นนะครับกับโพลิเมอร์นั้น นะครับมีการผลิตผิดพลาดนั้นมากมายนะครับหลายแบบเลยทีเดียวจนทำให้แบงก์ชาติเนี่ยนะฮะต้องระงับการผลิตแล้วก็ขอเรียกคืน แล้วหลายๆใบนั้นก็ตกอยู่ในมือนักสะสมแล้วก็ได้นำออกมาใช้เรียบร้อยแล้วในท้องตลาดแต่ ผมเชื่อว่าหลายคนนั้นนะครับก็อาจจะไม่มีความรู้ก็อาจจะผ่านหูผ่านตาไปเยอะแล้วสำหรับของมีราคานะครับจึงทำให้หลายคนนั้นก็ยังเอาไปใช้ในปัจจุบันเอาเป็นว่าใครที่มาเจอคลิปนี้ถือว่าท่านโชคดีมากๆนะครับเพราะเราจะให้ข้อมูลที่รับซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของหมวดตัวเลขนี้นะครับถ้าเกิดว่านะครับดูกันแค่ตัวเลขเนี่ยนะครับทุกคนถ้าใครมีแบบตองเก้าแบบนี้เนี่ยฮะตองเก้าทั้งหมดอย่างนี้นะครับนะฮะตองเก้าลงมาอย่างนี้นะครับเรารับซื้อเลย นะครับตอง7ตอง1อะไรก็แล้วแต่เรารับซื้อเลยมีมูลค่าเกินหน้าแบงค์เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าตองทุกตัวเนี่ยจะแพงเลยนะครับถ้า9เนี่ยนะครับมีทุกตัวเนี่ยแพงเลยใบนี้ นะครับถ้าใบนี้มีเลข9ทั้งหมดนะฮะแต่ใบนี้มันจะมีความพิเศษก็คือนะครับมีจุดหนึ่งที่ทำให้ราคาไม่แรงก็คือมีเลข6เข้ามากั้น ถ้าใบนี้นะครับเป็นเลข9ทั้งหมดนี่มีราคาเลยนะครับราคาแพงเลยว่างั้นเถอะ นะครับนี่อย่างนี้นะฮะถ้าใครมีเลขตองๆแบบนี้ก็อย่าเอาไปใช้กันแล้วกัน เพราะว่าหลายคนนั้นเข้าใจว่าต้องตองทุกตัวถึงจะขายได้แต่ของเรานะฮะเฉพาะพิเศษนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ นะครับตองอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้ นะครับมีตั้งแต่6ตัวขึ้นไปแล้วก็ประเมินราคาให้แล้วนะครับนี่ฮะใบนี้ดูง่ายๆใบนี้นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะดูง่ายมากสำหรับใบนี้นะครับขายได้เลยนะครับแบบนี้นะหมวดตัวเลขอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งเอาไปใช้ก็แล้วกัน ในส่วนของข้อมูลที่2นะครับที่เรานะครับรับซื้อมาจาก ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ สำหรับใบนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่านะครับเป็นอีกหนึ่งใบที่ ผมอยากจะให้ทุกคนได้ตั้งใจดูนะครับเพราะว่าใบนี้แพงนะครับแล้วก็มีราคาสูงถ้าใครมีเป็นแหนบเนี่ยถือว่าเจ๋งเลยนะครับถือว่าแบบฟลุกเลยนะฮะถูกหวยเลยวันนี้นะครับในส่วนของใบนี้นะครับ ก็นะครับด้านหลังเป็นเหมือนกันกับใบที่เราให้ดูสักครู่นี้นะครับแต่ข้อแตกต่างเนี่ยจะมีให้เห็นนะครับสำหรับใบนี้นะเพื่อนๆนะเพื่อนๆลองสังเกตนะครับธนบัตรของคุณนะฮะที่อยู่ด้านหน้านะครับจะเห็นได้ว่าธนบัตรรุ่นนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับที่ด้านหน้าของแบงค์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่นที่เป็นนะครับเรียกว่า โปร่งใสแบบนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตอยู่ที่ แค่นะครับ3จุดเท่านั้นนะครับก็สามารถขายได้ในราคาที่แพงสำหรับใบนี้นะครับจุดที่1ก็คือนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะครับก็คือคุณต้องมีธนบัตรของคุณต้องมีลายน้ำซึ่งเป็น ภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของ ในหลวงรัชกาลที่10นะฮะนี่คือจุดที่1นะครับที่เราให้สังเกตนะครับจุดที่1คุณต้องมีนะฮะต้องมีนะต้องมีลายน้ำนะเพราะว่า ทุกวันนี้ธนบัตรที่ของปลอมก็มีแต่อาจารย์สยามยังได้ของจริงนะฮะ สำหรับใบนี้จะมีลายน้ำเห็นไหมครับซึ่งเป็นภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของรัชกาลที่10ของเรานะครับ นี่นะครับจุดที่2ก็คือเป็นโพลิเมอร์ที่มีโปร่งใสแบบนี้ นะครับจุดที่2ก็คือธนบัตรของคุณต้องมีนะครับเรียกว่านะครับ โปร่งใสแล้วก็มีเลข20แบบนี้นะครับแล้วก็มีลายน้ำเรียบร้อยนะฮะ2จุดนี้นะครับจุดที่3นะครับเพื่อนๆจุดที่3นะครับ เพื่อนๆต้องมีหมวดตัวเลขแบบนี้เท่านั้นนะครับที่เรารับซื้อนะครับในส่วนของหมวดตัวเลขที่เป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะอย่างนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆลองสังเกตสิครับ เห็นไหมครับหมวดตัวเลขแบบนี้นะครับที่เรารับซื้อนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าอย่างนี้เดี๋ยวผมจะชี้จุดสำคัญแล้วก็พาเพื่อนๆเรียนรู้นะครับสำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับฟังให้ดีนะครับ ในส่วนของใบนี้นะครับท่านสังเกตตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะลองดูนะครับลองอ่านดูนะครับ ก็คือ9กไก่5124058เห็นไหมครับ9กไก่5124058เห็นไหมครับแต่หมวดที่อยู่ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น 9A 9124058เห็นไหมครับ ตัวไหนที่ผิดพลาดครับทุกคนก็คือตัวแรกนะครับตัวแรกเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวเลขที่เป็นตัวหนังสือแล้วก็เลขอาราบิกนี้นะครับจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องเป็นซีเรียสตรงนี้นะครับด้านบนนี้ก็ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจากตัวนี้เป็น9ตัวนี้เป็น8นี้ก็ซื้อเหมือนกัน แต่ใบนี้นะครับตัวที่เปลี่ยนก็คือเลข9กับเลข5เห็นไหมครับ ซึ่งหมวดตัวเลขที่ขึ้นต้นเนี่ยนะฮะฝั่งบนเนี่ยเลข5ส่วนด้านข้างนี่เป็นเลข9อย่างนี้มีราคาเลยนะครับอย่างนี้แพง เพื่อนๆไปเจอแบบนี้เราซื้อเลยนะครับในรุ่นนี้นะครับ2แบบนี้นะครับ ที่นะครับหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนักสะสมนะครับถ้าใครมีแบบที่เรานะครับแนะนำนะครับเพื่อนๆก็นะครับสามารถที่จะแอดไลน์ ID Siam Channel ที่โชว์อยู่บนหน้าจอได้นะครับ นี่คือแบบที่มีราคาจริงๆนะถ้าเกิดเพื่อนๆแบบมีแบบธรรมดาส่งไปที่อื่นเนี่ยแล้วประเมิน 70,000 80,000 100,000 200,000 300,000 อะไรอย่างนี้แล้วขอทำใบรับรองอย่างนี้ให้ท่านนี้สันนิษฐานได้เลยว่านั่นคือมิจฉาชีพนะครับหรือท่านที่นะครับดูข้อมูลจากที่อื่นมาว่าราคาเท่านั้นเท่านี้แล้วส่งมาที่ Siam Channel แล้วไม่มีการประเมินต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางอย่างที่ท่านดูมานั้นไม่ได้มีราคาจริงทางเราไม่ซื้อนะครับขอสงวนสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากซื้อขายได้จริงก็กดติดตาม Siam Channel ไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ